ค่ะ การส่องภายนอกก็แค่จักขุวิญญาณเห็นนะคะ เห็นตามที่ ควรเห็นนะคะจักขุวิญญาณก็แค่เห็นสีค่ะ สีเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา แม้ตัวรูป คือจักขุประสาทรูปก็ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา จักขุวิญญาณ จะเที่ยงแต่ที่ไหนเล่าค่ะ ความคิดนึก ความพึงพอใจทั้งหลาย ในสิ่งที่เราเห็น เราได้ยิน สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เราจะเห็นได้ชัดเลยว่า เป็นของไม่เที่ยงค่ะ เป็นทุกข์ เป็นอนัตตาทั้งสิ้น สิ่งที่เที่ยงสุข งามอัตตาที่เราจะต้องส่องภายใน ภายนอก อดีต อนาคต ปัจจุบัน ทั้งที่อยู่ไกลและอยู่ใกล้ ค่ะ หยาบละเอียดทรามประณีตเหล่านี้ ก็คือส่องให้เห็นขันธ์ธาตุอายตนะ ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานั่นเองค่ะ อนุโมทนาสาธุร่วมกัน